สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกสร้อยชมพูค่ะ สวยๆเลยนะคะ เห็นนะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เห็นนะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว เจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ สามเซนติเมตรแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ จับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะคะ นะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะ เอาพลิกริบบิ้นกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกทีนึงค่ะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะ พาดข้ามสี่เส้นนะคะ นี่ค่ะ จับพาดข้ามสี่เส้นไป พาดข้ามสี่เส้น พาดข้ามสี่เส้นค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นนี้ค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นสุดท้ายค่ะ จับพันมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ จับตะแคงด้านนี้ค่ะ ค่อยๆดึงไล่มา ดึงไล่ทีละเส้นมาค่ะ นี่ค่ะ เห็นแบบนี้ นี่นะคะ พอเสร็จแบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอดไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านหลังนะคะ หนึ่งครั้งนะ แล้วก็พับกลับไปด้านนี้ค่ะ สอดหน้าเส้นตัวเองนะคะ ลอดสี่เส้นไปนะ นะคะ นี่ค่ะ ดึงไปแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดกลับไปนะคะ สอดลอดกลับไปเก็บตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ ต่อมานะ ต่อมานะคะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ จำนวนแปดเส้นค่ะ สอดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไปให้สุดเลย นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วแบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับบิดมาแบบนี้นะคะ สอดรูถัดมานี่ค่ะ ลอดมานะคะ ลอดรูนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ จับบิดมา นะ สอดลอดไป นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ จับตะแคงมาด้านนี้ พับริบบิ้นจับขึ้นไปด้านบนค่ะ พับลงมานะคะ บิดคว่ำมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ จะได้กลีบแบบนี้นะ นี่ค่ะ จับขึ้นด้านบน นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะพับสอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะเราจับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านนี้ค่ะ แบบนี้นะจับดึงมาด้านนี้ พับลงมาด้านนี้ค่ะ นี่นะคะจับพับลงมาแบบนี้ นี่ค่ะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ นี่ค่ะพับมาด้านนี้ นี่ค่ะ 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 ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะเราจะตัดปลายริบบิ้นนะคะทิ้งก่อนนะคะให้เหลือ สองจุดห้า ถึง สาม เซนติเมตรนะ นะคะ นะคะเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดอกสร้อยชมพูของเรานะคะ สวยๆเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ